Walk that crooked line. I see you try to be the one standing in the middle of the circle. Try and try, you ask me to answer. All the time I give you a reason.
สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel โลกของเราในยุคปัจจุบันผู้ชายและผู้หญิงต่างก็มีความเท่าเทียมกันหมดแล้วนะครับ สิ่งต่างๆในอดีตที่เพศชายเคยเป็นใหญ่ ความคิดนั้นก็ถูกลบล้างไปแทบจะหมดสิ้นแล้วในปัจจุบัน ปัจจุบันเพศหญิงต่างก็มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับเพศชายครับ บางประเทศก็มีผู้นำประเทศเป็นผู้หญิง อย่างเช่นในประเทศเยอรมัน และประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งอะไรที่ผู้ชายทำได้ บรรดาพวกผู้หญิงก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า พวกเธอก็ทำได้เช่นกัน และทำได้ดีไม่แพ้กับผู้ชายเลยทีเดียว และเมื่อวันที่ แปด มีนาคมของทุกปีมาถึง เหล่าบรรดาผู้หญิงในแต่ละประเทศก็จะมีการเดินรณรงค์ให้เห็นถึงความสำคัญของเพศหญิง นอกจากนั้นแล้วยังเป็นการเดินรณรงค์ให้หยุดคุกคามสิทธิและเสรีภาพของสตรีเพศ ภาพของผู้หญิงจากทั่วโลกที่เดินรณรงค์เพื่อการแสดงพลังและสิทธิของพวกเธอจึงเป็นภาพที่เห็นกันได้จนชินตาครับ ซึ่งในวันที่ แปด มีนาคมก็เป็นวันสตรีสากล โดยในวันสตรีสากลนี่เอง นอกจากจะมีการเดินรณรงค์หรือทำกิจกรรมเพื่อแสดงพลังความสามารถของเพศหญิงแล้ว ก็ยังมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้หญิงที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมโลก ซึ่งก็มีผู้หญิงจากหลากหลายประเทศครับ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ไป แต่ถึงแม้โลกยุคปัจจุบันจะพัฒนาไปไกล เพศหญิงมีความทัดเทียมกับเพศชาย แต่อีกบางส่วนของโลกก็ยังคงมีการทำทารุณต่อเพศหญิงครับ ผู้หญิงอีกหลากหลายคนไม่ได้โชคดี พวกเธอถูกทารุณทำร้ายร่างกายจากคนใกล้ตัว ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นพ่อหรือสามีของพวกเธอนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วพวกเธอยังตกเป็นเหยื่อของการถูกข่มขืน ซึ่งมักมาจากคนในครอบครัว ปัจจุบันมีผู้หญิงหลากหลายคนครับ ที่ยังคงถูกกดขี่สิทธิเสรีภาพ และตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงทางเพศอยู่เสมอ เชกเช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศ Nepal ประเทศที่เป็นดินแดนแห่งภูเขาสวย และเต็มไปด้วยความสวยงามของเทือกเขาและธรรมชาติ และยังเป็นสวรรค์ของบรรดาผู้รักการผจญภัยครับ โดยเฉพาะการไต่เขา ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก มาพิสูจน์ความสามารถของตนเองด้วยการปีนไต่เขาที่ประเทศ Nepal รวมไปถึงยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางศาสนา ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของชาว Nepal และก็ชวนให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกได้มาเที่ยวชมและสัมผัสด้วยตาของตนเอง รวมไปถึงการได้เรียนรู้และเข้าถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่ประเทศ Nepal ที่พร้อมสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวได้มากเลยทีเดียว ประเทศ Nepal นอกจากจะเป็นประเทศที่มีดินแดนภูเขาสวย และเต็มไปด้วยความสวยงามของเทือกเขาและธรรมชาติแล้ว ประเทศนี้ยังขึ้นชื่อครับว่าเป็นประเทศที่มีความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนาอยู่อย่างมากมาย ผู้คนในท้องถิ่นมักจะมีพิธีกรรมแบบแปลกๆ ซึ่งได้สร้างความน่าแปลกใจให้แก่นักท่องเที่ยว หรือคนต่างถิ่นอยู่เสมอ ซึ่งบางคนอาจไม่เชื่อด้วยสายตาตนเองครับ ว่ายังมีความเชื่อแบบนี้อยู่บนโลก ซึ่งหนึ่งในความเชื่อแบบแปลกๆของประเทศ Nepal ก็คือความเชื่อที่เกี่ยวกับผู้หญิงครับ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีประจำเดือน ซึ่งเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการกดขี่สิทธิและเสรีภาพของเพศหญิงอย่างมาก โดยเชื่อกันว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนนั้น เป็นคนที่มีมลทินสกปรก และเต็มไปด้วยคำสาป ซึ่งถ้ามองในแบบหลักธรรมชาติโดยทั่วไป ก็เป็นเรื่องปกติครับที่เพศหญิงทุกคนจะต้องมีประจำเดือน แต่ในมุมของหลักไสยศาสตร์ ตามศาสนาฮินดูกลับมองในอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจอย่างมากครับ ความเชื่อนี้มาจากตำนานที่ว่าด้วยพระอินทร์เป็นผู้สร้างประจำเดือนขึ้นมา เพื่อใช้ในการเผยแพร่คำสาป ซึ่งระบบความเชื่อนี้เชื่อกันว่าหากผู้หญิงที่มีประจำเดือนไปสัมผัสตัววัว ก็จะทำให้วัวหยุดการให้นม ถ้าไปสัมผัสต้นไม้ก็จะทำให้ต้นไม้ไม่มีการออกผล แต่ถ้าไปสัมผัสตัวของผู้ชาย ก็จะทำให้ผู้ชายคนนั้นล้มป่วยลง โดยความเชื่อนี้ถูกปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องและมีมากในภาคตะวันตกของประเทศ Nepal อย่างที่เขต Dadeldhura รวมไปถึงเขตดาอุระ ซึ่งทั้งสองเขตนั้นเป็นเขตชนบทของประเทศ Nepal สำหรับความเชื่อเรื่องผู้หญิงมีประจำเดือนเป็นผู้หญิงที่มีมลทินและต้องคำสาป สำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนนั้นจะถูกกีดกันออกจากครอบครัวและชุมชน โดยไม่ให้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนในชุมชนโดยเด็ดขาด และถูกไล่ให้ไปอาศัยในโรงเก็บของ หรือพวกคอกสัตว์เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ซึ่งหากครอบครัวไหนไม่ปฏิบัติตาม ก็จะทำให้พระเจ้าโกรธและสาปแช่งครอบครัวนั้นให้พบเจอกับหายนะและความยากลำบาก ซึ่งพิธีกรรมการปฏิบัติเช่นนี้ในประเทศ Nepal จะถูกเรียกกันว่า Chhaupadi ส่วนลักษณะที่อยู่อาศัยของผู้หญิงที่มีประจำเดือนก็ค่อนข้างเก่าและทรุดโทรมอย่างมากครับ โดยดูจากภายนอกก็จะเป็นเหมือนกระท่อมเล็กๆ ที่ไม่ได้มีความแข็งแรงหรือความแน่นหนาอะไรเลย และถูกสร้างด้วยไม้และหิน โดยมีช่องเล็กๆ ให้พอเข้าไปอาศัยได้ ซึ่งช่องเล็กๆนี่เองยังเป็นช่องที่ใช้ในการระบายอากาศ ส่วนเรื่องความสะดวกสบายนั้นแทบเป็นศูนย์กันเลยทีเดียวครับ โดยภายในกระท่อมนั้นจะมีเพียงแค่พรมผืนเล็กๆ หรือพวกผ้าเก่าๆที่ทำจากหนังสัตว์ เป็นสิ่งที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเท่านั้น ส่วนเรื่องที่จะได้รับผ้าห่มพวกหมอนจากครอบครัวนั้น เป็นสิ่งที่เลิกฝันไปได้เลยครับ เพราะหากครอบครัวไหนหยิบยื่นสิ่งของให้แก่ผู้หญิงที่มีประจำเดือนนั้น ก็จะถูกสาปแช่ง ถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาป และยังเป็นการกระทำผิดต่อหลักความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นก็ดูแสนจะรันทดและหดหู่อย่างมากครับ เพราะพวกเธอจะถูกสั่งห้ามไม่ให้ทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ นมเนยโยเกิร์ต รวมถึงอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เพราะตามความเชื่อนั้น ถ้าพวกเธอทานนมเข้าไป ก็อาจจะทำให้วัวล้มป่วยได้ อาหารที่ผู้หญิงที่มีประจำเดือนสามารถทานได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแห้ง เช่นพวกข้าวคลุกกับเกลือ นอกจากนั้นแล้วพวกเธอยังถูกกีดกันไม่ให้ใช้แหล่งน้ำของชุมชนเหมือนชาวบ้านปกติทั่วไป และไม่สามารถตักน้ำอาบชำระล้างร่างกายได้ รวมไปถึงการซักเสื้อผ้าก็ไม่สามารถกระทำได้เช่นกัน แต่ถึงแม้ว่าพวกเธอจะถูกกีดกันออกจากชุมชน แต่พวกเธอก็ยังต้องทำงาน โดยเฉพาะการทำงานในท้องทุ่งนาในระหว่างที่พวกเธอมีประจำเดือน สำหรับเรื่องสุขลักษณะอนามัยและเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างมากสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนแถมยังต้องมาถูกกดขี่ถูกกีดกันออกจากสังคมแบบนี้ซึ่งในประเทศ Nepal จะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเหน็บอย่างมากในช่วงเวลากลางคืนซึ่งเป็นเวลานอนหลับพักผ่อนเมื่อเกิดความหนาวพวกเธอก็มักจะก่อกองไฟเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นแต่การกระทำเช่นนี้กลับถูกพบว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจและสูดดมควันไฟเป็นจำนวนมากขณะที่อาศัยอยู่ในกระท่อมทั้งนี้ที่พวกเธอทำไปก็เพราะต้องการทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่นเนื่องจากผ้าที่ใช้ห่มตัวนั้นไม่สามารถบรรเทาความหนาวเย็นได้นั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีผู้หญิงเสียชีวิตในกรณีอื่นๆขณะที่ต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมร้างโดยในปี สองพันสิบ เด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปีเสียชีวิตจากโรคท้องร่วงและภาวะขาดน้ำซึ่งครอบครัวของเธอปฏิเสธที่จะพาเธอไปโรงพยาบาลเพราะพวกเขาเชื่อกันว่าหากใครไปแตะต้องตัวของเธอจะทำให้ได้รับความสกปรกและติดมลทินไปด้วยตามความเชื่อทางศาสนาหรืออย่างในปี สองพันสิบเจ็ด ทูลาซี่ชาฮีวัย สิบเก้า ปีก็เสียชีวิตจากการที่ถูกงูกัดสองครั้งบริเวณศีรษะและขาขณะที่เธอมีประจำเดือนและต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมร้างที่ไม่มีความปลอดภัยและไม่มีความแน่นหนาใดๆทั้งสิ้น ซึ่งพิธี Chhaupadi ก็ใช่ว่าจะได้รับการยอมรับจากชาว Nepal ทุกคนครับซึ่งทางการท้องถิ่นของประเทศ Nepal ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศได้มีการออกกฎและสั่งห้ามการทำพิธี Chhaupadi โดยทางการท้องถิ่นได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตาและได้ทำการทุบทิ้งและรื้อถอนพวกบรรดากระท่อมไปไม่ต่ำกว่า หกสิบ แห่งและทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เข้าไปก็จะพบเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่น่าหดหู่ของบรรดาผู้หญิงที่มีประจำเดือนซึ่งการรื้อถอนกระท่อมเป็นสิ่งที่ทางการท้องถิ่นทำกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงยุคปัจจุบันทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลบล้างความเชื่อแบบผิดๆของพวกบรรดาชาวบ้าน นอกจากนั้นพิธี Chhaupadi ก็ได้ถูกศาลฎีกาของประเทศ Nepal สั่งให้เป็นการกระทำที่ผิดต่อหลักกฎหมายของประเทศซึ่งได้มีการบัญญัติเอาไว้เมื่อปี สองพันห้า โดยมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่รัฐสามารถจับกุมผู้ที่สั่งให้ผู้หญิงที่มีประจำเดือนไปอาศัยอยู่ในกระท่อมร้างได้ตามกฎหมายและมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนและปรับอีก สามพัน รูปีอย่างไรก็ตามพิธี Chhaupadi ซึ่งเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงที่มีประจำเดือนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงยุคปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวของพิธี Chhaupadi พิธีกรรมความเชื่อสุดแปลกแหวกแนวที่เกิดขึ้นจริงในประเทศ Nepal ซึ่งเป็นพิธีที่กีดกันผู้หญิงที่มีประจำเดือนไม่ให้เข้าสังคมและมองว่าพวกเธอเหล่านั้นมีมลทินและบาปติดตัวซึ่งดูแล้วเป็นเรื่องที่กดขี่และลิดรอนสิทธิเสรีภาพของเพศหญิงอย่างมากครับและไม่น่าเชื่อว่าจะยังคงมีพิธีกรรมแปลกๆแบบนี้อยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอาละครับสำหรับพิธี Chhaupadi พิธีกรรมความเชื่อสุดแปลกประหลาดของประเทศ Nepal ก็คงจะมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ